ลูกเฮาสิมาอยู่พี่บ่
ก็ยังบ่ทัน
ประเพณีเฮ็ดตามประเพณีเด้อพี่น้อง
ลูกเฮาสิมาอยู่พี่บ่
ก็ยังบ่ทัน
นี่พี่น้องกันนะเนี่ย ถ้าดูดีๆนะเป็นแฟนเลยนะ ก็เป็นพี่น้องกัน งานดองจ้าวันนี้ เตรียมอาหารการกินตอนรับดองเด้อพี่น้องของ นี่ ว่า ก็ของหวานค่ะเพื่อนเพื่อนของหวานมีอย่างน้อย ก็มีลาบมีก้อย สวัสดีค่ะ งานดองจ้าวันนี้ เตรียมอาหารการกินตอนรับดองเด้อพี่น้องของ นี่
ไปคุณไปนอน
มอบให้แล้วแม่นบ่
จ้า
ว่าจังได๋ก็ฟังบ่คักแม่
มอบลูก
โอ้กับ ฝากมากอ้อยมอบให้เป็นลูกเป็นเต้าอีพอที
ลูกเฮาสิมาอยู่พี่บ่
ก็ยังบ่ทัน
ไปพ่อไหว้แม่
อ้าวอ้าวอ้าว เพื่อนที่กันละ ที่เพิ่น
ครับครับมโน อัน
นี่พี่น้องกันนะเนี่ย ถ้าดูดีๆนะเป็นแฟนเลยนะ ก็เป็นพี่น้องกัน ไปพ่อไหว้แม่
อ้าวอ้าวอ้าว เพื่อนที่กันละ ที่เพิ่น
ครับครับมโน อัน
อ่าวันนี้ อ่านเนาะเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้า นี่คนหนึ่งเจ้าภาพเจ้าภาพ ลูกสาวของคุณป้า
เขาว่าเหมือนกันเหมือน
นะ
ไปคุณไปนอน
มอบให้แล้วแม่นบ่
จ้า
ว่าจังได๋ก็ฟังบ่คักแม่
มอบลูก
โอ้กับ ฝากมากอ้อยมอบให้เป็นลูกเป็นเต้าอีพอที
ลูกเฮาสิมาอยู่พี่บ่
ก็ยังบ่ทัน
ก็ของหวานค่ะเพื่อนเพื่อนของหวานมีอย่างน้อย ก็มีลาบมีก้อย สวัสดีค่ะ โอ้ กินของหวาน คุณ แม่เฒ่าล่ำแม่เฒ่าเป็นหมอล่ำแม่เฒ่าเป็นหมอล่ำเด้อประเพณีเฮ็ดตามประเพณีเด้อพี่น้อง
เอาเอาเอา
คนไหนแก่คนไหนไม่แก่เนี่ยดูแล้วไม่ไม่ไม่ดู
ให้ดูเอาเองให้ทายเอาเองเนาะ
คนไหนคนไหนพี่คนไหนน้องเข้ามา
ให้ยายถ่าย
เออสวย
คุณยายก็อยาก
แต่คนสวยสวย
กัน
ให้พี่น้อง
ให้พี่น้องตันห้วยเนี่ยเนี่ยแหละ อ่าบันนี้ สุกเนาะแห่งบุญล้าน
สาวสำน้อยนะ
สาวซ้ำน้อย
กำลังสิบหกปีนะคะนี่ตอนนี้
มีแต่คนสวยสวย
ป้าก็อยากมา
สวยสวยสวย สวยสวยทุกคนเลยค่ะ
สาวสำน้อยนะนี่
ขอให้มีความสุขเนาะแห่งคุณล้าน
สาวสำน้อยนะ
สาวซ้ำน้อย
กำลังสิบหกปีนะคะนี่ตอนนี้
โอ้ยเซ่เซ่แบกเงินแบกทองเขาบ้านโอ้ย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 นักแห้งนักแห้งโอ้ย โอ้ย
ให้พี่น้อง
ให้พี่น้องตันห้วยเนี่ยเนี่ยละ นักนักแน่นักนักแน่นักนัก
เอาเลยที่
คุณเป็นฮอน
มอบให้แล้วแม่นบ่
จ้า
ว่าจะได้บ่ฟังบ่คักแม่
มอบลูก
โอ้กับ ฝากมาอ้อยมอบให้เป็นลูกเป็นเต้าอีพอท่าน
เอ้ย
เครื่องสมมาเขาเรียกว่าเครื่องเครื่อง
เออ มันจะการ
ชำร่วยเนาะคนไทยก็เอิ้นว่าของชำร่วยนะ ไหว้ย่าไหว้
ของทางมาเอง
ปูสวัสดีค่ะ คนสวยสวัสดีค่ะ โอ้ย ประเพณีเนาะ ทำสุขเนาะแห่งคุณล้าน
สาวสำน้อยนะ
สาวซ้ำน้อย
กำลังสิบหกปีนะคะนี่ตอนนี้
สวัสดีค่ะ คนสวยสวัสดีค่ะ โอ้ย ประเพณีเนาะ ทำงานดองจ้าวันนี้ เตรียมอาหารการกินตอนรับดองเนาะพี่น้องของ นี่ คนไหนแก่คนไหนไม่แก่เนี่ยดูแล้วไม่ไม่ไม่ดู
ให้ดูเอาเองให้ทายเอาเองเนาะ
คนไหนคนไหนพี่คนไหนน้องเข้ามา
ยายถ่าย
เออ
คุณยายก็อยากออกกล้องเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ คนสวยสวัสดีค่ะ โอ้ย ประเพณีเนาะ ทำ
การงานก็อยู่บันเทิงอยู่ก็ไปไปมามานั่นล่ะ
พี่น้องนี่เต็มเลย นี่ของหวานเฮ็ดอีหยังนี่ของหวานอีหยัง งานดองจ้าวันนี้ เตรียมอาหารการกินตอนรับดองเนาะพี่น้องของ นี่ คนไหนแก่คนไหนไม่แก่เนี่ยดูแล้วไม่ไม่ไม่ดู
ให้ดูเอาเองให้ทายเอาเองเนาะ
คนไหนคนไหนพี่คนไหนน้องเข้ามา
ยายถ่าย
เออ
คุณยายก็อยากออกกล้องเหมือนกัน
นี่ก็ของหวานค่ะเพื่อนเพื่อนของหวานมีอย่างน้อย นี่ก็มีลาบมีก้อย สวัสดีค่ะ นี่ก็ของหวานค่ะเพื่อนเพื่อนของหวานมีอย่างน้อย นี่ก็มีลาบมีก้อย สวัสดีค่ะ อ่านเนาะเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วจ้า
นี่คนหนึ่งเจ้าภาพเจ้าภาพ ลูกสาวของคุณป้า
เขาว่าเหมือนกันเหมือนใน
นะ นี่ก็ของหวานค่ะเพื่อนเพื่อนของหวานมีอย่างน้อย นี่ก็มีลาบมีก้อย สวัสดีค่ะ แม่ วันนี้มาอะไร มางานหลาน
งานหลานสาวจ้างานแต่ง
สู่ขวัญหลานมารับหลานเคยเขาบ้านสุกเนาะแห่งคุณหลาน
สาวสำน้อยนะ
สาวซ้ำน้อย
กำลังสิบหกปีนะคะนี่ตอนนี้
ไปขอไหว้แม่
อ้าวอ้าวอ้าว เพื่อนที่กันละที่เพิ่น
ฟังน้ำคักกับมโน อัน
โอ้ กินของหวาน คน แม่เฒ่าล่ำแม่เฒ่าเป็นหมอล่ำแม่เฒ่าเป็นหมอล่ำเด้อสุกเนาะแห่งคุณหลาน
สาวสำน้อยนะ
สาวซ้ำน้อย
กำลังสิบหกปีนะคะนี่ตอนนี้
ลูกเฮาสิมาอยู่พี่บ่
ตอนนั้นบ่ทัน
ไปขอไหว้แม่
อ้าวอ้าวอ้าว เพื่อนที่กันละ ที่เพิ่น
ฟังน้ำคักกับมโน อัน
เตรียมอาหารการกินเนาะ มีแต่ย่ำค่ะพี่น้อง ฟ้าก็ปิดบท นักนักแน่นักนักแน่ นักนัก
เอาเลยที่
สวัสดีค่ะ คนสวยสวัสดีค่ะ โอ้ย ประเพณีเนาะ ทำ อ่าบันนี้
แค่เนี่ย
นี่พี่น้องกันนะเนี่ย ถ้าดูดีๆนะเป็นแฟนเลยนะ ก็เป็นพี่น้องกัน งานดองจ้าวันนี้ เตรียมอาหารการกินตอนรับดองเนอะพี่น้องของ นี่ ไปขอไหว้แม่
อ้าวอ้าวอ้าว เพื่อนที่กันละ ที่เพิ่น
ฟังน้ำคักกับมโน อัน
แม่ วันนี้มาอะไร มางานหลาน
งานหลานสาวจ้างานแต่ง
สู่ขวัญหลานมารับหลานเคยเขาบ้าน นักนักแน่นักนักแน่ นักนัก
เอาเลยที่
เอาไปดิ เฮ็ดแต่มันนักนักแน่ป้านักนักโอ้ยนักนักโอ้
คุณเป็นฮอน
มอบให้แล้วแม่นบ่
จ้า
ว่าจะไหนก็ฟังบ่คักแม่
มอบลูก
โอ้ครับ ฝากมาอ้อยมอบให้เป็นลูกเป็นเต้าอีพอทั้ง
อ่าบันนี้ สวัสดีค่ะ คนสวยสวัสดีค่ะ โอ้ย ประเพณีเนาะ ทำ ไปขอไหว้แม่
อ้าวอ้าวอ้าว เพื่อนที่กันละ ที่เพิ่น
ฟังน้ำคักกับมโน อัน
โอ้ กินของหวาน คุณ แม่เฒ่าล่ำแม่เฒ่าเป็นหมอล่ำแม่เฒ่าเป็นหมอล่ำเด้อ นักนักแน่นักนักแน่อันนักนัก
เอาเลยที่
นี
เอ่ อ
คิดถึงอีหยังอีหยังคันมีเรื่องอีหยังอีหยังก็ให้ไปบอกน้องท่านคุณแน่ ให้พ่อแม่ทั้งนี้บอกสอนเอาความใดดี
อ่าบัดนี้ นักนักแน่นักนักแน่อันนักนัก
เอาเลยที่
เปลี่ยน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 เออ
เครื่องสมมาเขาเรียกว่าเครื่องเครื่อง
เออยังหนึ่งมาจากการที่ดีแล้ว
ชำร่วยเนาะคนไทยก็เอินว่าของชำร่วยเนาะ
ผู้จัดการใจไม่เองสบายใจ
ไหว้ย่าไหว้
ของห่างมาเอง
เออ
ปู
แบกเป้เข้าไป
เอาไปนี่ เฮ็ดแต่มันนักนักในป้านักนักโอ้ยนักนัก โอ้
กินของหวาน
กินของหวาน คุณ แม่เฒ่าล่ำแม่เฒ่าเป็นหมอล่ำแม่เฒ่าเป็นหมอล่ำเด้อ
ดี
ลูกเฮาสิมาอยู่พี่บ่
เออ ก็ยังบ่ทัน
ประเพณีเฮ็ดตาม